อาจารย์สี่กำลัง ทำการอยู่ครับ
โอ้สวัสดีครับ
อยู่ทงอยู่ทาให้เขาพี่น้อง
คือเก่าครับเบาชุมชนเสรีชนครับมื้อนี้
อยู่ทงอยู่ทาให้เขา อยู่ทงอยู่ทาเขาพี่
ออกมา
เก่าแล้วพี่น้อง เนี่ย
เพิ่นกำลังมีการย่างหอยครับโดย
อาจารย์สี่อาจารย์สี่
อาจารย์แป๊บในนามอาจารย์แป๊บที่เคยเห็นกันนะครับ ครับสูตรยังนี่ กี่หอย
จี้หอย
กี่หอยครับหอยยังนี่ครับ
หอยเชอรี่สีดำ
หอยเชอรี่เอ้าคือมีสีทอง
เอาของเขาสีทองของเขาสีดำเนาะ
ครับใครสนใจหอยสีทองอยู่นี่ก็มีขายนะครับ
เอามันก็มีขนพร้อมอ่ะสีดำ
แล้วเอ้าคือมีอย่างนี้ห้อยกี่หอยสูตรใดครับเนี่ย
จี้หอยสูตรสกล
สูตรสกลนคร
ไอ้ยา
ไอ้ยะมีสีบอมบ่ไอ้ยังงั้น
ซ่าครับ
ใส่อย่างเนี้ยนี่
ใบยังครับ
ซ่าครับ
ใบไอ้ซ่าตัวใดครับเดี๋ยวขอซูมก่อน
เอากะเพราใส่น้ำมาดิเอาเท่าหัวยังไข่มีมาดิ
ไหนซา อันนี้เป็นอ๋อกัญชง
โอกันชง
อันนี้เขียวๆใบยังครับ
มะกรูด
ใบมะกรูดอ๋อโอเคครับ ใบสดมีบ่ครับ
เห็นแล้วแหละคือว่า
แล้วใส่ยังอีกครับ
ใบกระเพรา
สูตรใดครับมันจะออกมาแบบใดนี่
มันจะออกหอมๆก็ยังผัดนี่
มาแบบ เขาเรียกยังไงครับย่างหอยย่างผัดบ่ยังไง
เอา
ย่างหอยย่างหอย
แม่เนี่ยไปแปด
ครับผมสูตร
ย่างหอยได้ไง
ครับบ่าวชุมชนมื้อนี้ก็บ่ได้อัปเดตด้วยครับขออัปเดตนะครับมื้อนี้มาพ่อบ่าวแป๊บ พอดีเลิกงานทุ่มกันนะครับมันสูตรย่างหอยยังก่อน
โดนเทือโดนเทือ
โดนเทื่อครับ
โดนเทื่อพ่อกันครับเฮ็ดไปซื่อๆนี่แหละครับโควิดเฮ็ดหยังก็ว่าได้เฮ็ดได้ทั้งสี่ละ
อ๋อกี้หอยกิน
จี้หอยกิน
อ๋อครับโอเคครับใส่ยังห้วยยังไป
โอ้ยใบกะเพราครับ
ใบกะเพราคือใบยัง
ใบกะเพราครับ
รสชาติเป็นยังไงมีน้ำจิ้มมีหยังบ่นี่มีจังได
อันบ่ต้องใส่น้ำจิ้มยาครับรุ่นนี้ หอม
สูตรเรียกกันคือว่า
จี้หอย
กินได้เลย กินได้เลย
จี้หอย ครับจี้หอยซอยแซ่บ
จี้หอยจี้หอย
น้ำจิ้มก็บ่ต้อง
จี้หอยสูตรสกลนครนะครับ
นี่อันครับ ถ้าบ่เชื่อไปลองให้กินเบิ่งนะครับ
มีหยังใส่ลงไปจังซี่บ่
มีหยังใส่ลงไปเลยแต่ว่าขาดได้อาวุธหลักๆก็เกียร์กับใบซ่าครับเข้ากันดีเลย
ใบหยังก่อ
ใบซ่าครับ
อันแห้งๆว่าหั่น
บ่สงวนสิทธิ์
โอเคครับผม
บ่สงวนสิทธิ์ไปลอง
บ่ต้องวัดสิทธิ์
ก็ได้
ครับเดี๋ยวจะเบิ่งตอนนี้กำลังย่างอยู่ครับเดี๋ยว ครับ
เดี๋ยว
กินจังไหนบ่มีน้ำจิ้มหยังเลยบ่
บ่มีน้ำจิ้มครับ
อ๋อครับสูตรจี้หอย สกลนครนะครับ
แต่ว่าเด็กหน่อยต่ำกว่า18 ปีนี่อยากบอกเลยครับอย่าไปแค่กินนะครับมันจิ หัวรอพ่อหัวรอแม่ครับ
อ๋อ <laughs> ครับพอใส่สูตร
ครับบ่าวแป๊บคนเก่าเนี่ยครับ
โอเคครับ
บ่าวแป๊บ
เดี๋ยว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
นะครับ ฝากติดตามครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้ครับจี้หอยครับ
จี้หอยครับ
สูตร
บ่าวสกลครับ
บ่าวสกลถ้าอยากชิมมาที่ไหน
น้องแดเดอะซีรีส์ครับ
น้องแดเดอะซีรีส์จังหวัดอำเภอเมือง
อุดรธานีครับ
ฝากเบอร์โทร
บอว่ามีเบอร์โทรครับ
ติดต่อมาทางแอดมิน
YouTube ครับ YouTube
ติดต่อมา
ครับ ทาง เสรีชน
ครับผมฝากมากครับในการสูตรจีหอยครับวัตถุดิบเยอะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe อย่าลืมฟังถึงความเด้อ
ครับผม
ถามมาซื้อมาตะเหล่าครับ
ฝาก <laughs>
เดี๋ยวว่าปิดเด้อฝาก
โอเคครับ ฝาก
subscribe
ตะไคร้นะครับไหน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  ฝากซับตะไคร้
<coughs>
2 กอ
คนละหนึ่งครับผมพ
ครับผมฝากซับตะไคร้ปลูก
อ ลุงซื้อตะไคร้ไว้เอาไว้ครับตัวมีดครับ
กดติดตาม รักกันนะครับขอบคุณครับ
โหได้ไตต้มเลย